สวัสดีทุกคน ทักทายกับแอดตูดกันเช้าวันจันทร์นะฮะ วันที่1ของเดือนเลย วันนี้อัปเดตข่าวตอนเช้าเลยนะฮะ ฝนกำลังลงเม็ดปล่อยๆ เป็นไงบ้างกับภาพบรรยากาศท้องทุ่งนา ภาคอีสานของจังหวัดนครพนม ณที่ประเทศไทยของเรานะฮะ วันนี้แอดตูดก็จะมาอัปเดตข่าวบันเทิง เทิงขนาดไหนฮะ เทิงระดับโลกเลย ดีใจมากเลย กับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก ของคนไทยของเราก็คือ น้องลิซ่าของเรานั่นเอง ได้ปล่อย MV เพลง rockstar เป็นการถ่ายทำที่กรุงเทพมหานครนะฮะ ก็ตอนนี้ยอดวิวก็ปาเข้าไป 50 กว่าล้านละมั้ง เพราะว่าอัปเดตเมื่อวานนี้ยัง 50 กว่าล้านละ ตอนนี้ไม่ถึง 600 แล้วเหรอ 60 แล้ว โอ้ยโทษที ก็ดีใจกับน้องด้วยนะฮะ แล้วก็ดีใจกับคนไทยที่จะได้มีชื่อเสียงไปอีกขั้นหนึ่ง เยอะเลยแหละ ช่วยได้เลยแหละกับ MV ตัวนี้อ่ะ ช่วยได้ยังไง ช่วยโปรโมทไง โปรโมทการท่องเที่ยว โปรโมทอะไรเยอะแยะอ่ะ คนไทยมั่ง ที่ท่องเที่ยวมั่ง นี่แหละเขาเรียกว่าคนไทยก็มีดีเหมือนกัน โดยการเผยแพร่จากน้องลิซ่านะฮะ แนะนำการท่องเที่ยว แนะนำสิ่งที่ดีๆ สู่สายตาโลก โดยการเอาลงไปไว้ที่ MV เพลง rockstar ก็ที่แน่ๆก็คือเยาวราชแหละ ร้อนเดือดเลย เยาวราชนี่โอ้โห คึกคักกันเลยช่วงนี้มีแต่คนแห่ไปเช็คอิน ท้ายคลิปนะฮะ ก็ฝากด้วย น้องลิซ่า วันหน้าวันหลัง วันหน้าแหละ <laughs> เนาะ เออ วันหน้าแหละ ก็เอานี่แหละเนี่ย บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานี่น่ะ แวะมาถ่ายบ้างเด้อ ฝากด้วยนะฮะ คนไทยทุกคน ฝากติดตาม ช่องตั๋ง ตู๊ดด๊ด channel ขอบคุณน้องลิซ่า ขอบคุณคนไทยที่ช่วยการโปรโมทการท่องเที่ยว ไปละ บ๊ายบาย